สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตมอดั้มซิ่งครับผม เฮ้เดี๋ยวเอ็มร้อยก่อนครับ ครับ มาจากจันทน์เนาะ
มาจากจันทน์
240โอ้ ยักษ์เขียวครับยักษ์เขียว
ยางนี่ยางใหญ่นะยาง1,100เนี่ย
ยาง1,100ครับ
ครับ
โอ้ โห
พอ
จมเลยครับจม
พอตามเลย
<laughs> มาถึงก็จมเลย ว่าดูท่อครับท่อโหด ท่อโหดมากเลยครับ นี่มาจากเมืองจันทบุรีครับผม ทีเด็ดเมืองจันทร์ครับ เจ้ายักษ์เขียว ใหญ่ไปเลย โอ้ หล่อมากเลย ภูลสวัสดิ์ลูกชาวนาสวน เจ้ายักษ์เขียวเขาชื่ออะไรครับเนี่ย คนขับชื่ออะไรครับ เจ้ายักษ์เขียว
บ๊อบ พี่บ๊อบ
พี่บ๊อบ โอ้ เสียบ๊อบเสียบ๊อบ
ลงได้ผมถอยดำ
ครับครับ ดำต่อครับดำต่อ นี่ครับ ต้องถอด บังโคลนหลังออก ดินยังเหลือเยอะเลยครับดำต่อ ยาวเลยครับผม โอ้ เอาดำเลยพี่ ดินยังติดกระบะครับ ก็ทีเด็ดเมืองจันทร์ครับ เจ้ายักษ์ ขาวครับ โอ้ ใส่ผ้ายางกันลื่นด้วยครับโอ้ สุดยอดเลย อยู่นู่นเขาเล่นแต่รถใหญ่ๆครับรถเล็กๆเขาไม่กล้าจ้างนะครับผม อันนี้เป็น รถ10 ล้อแต่ มาต่อพวกเป็นรถ6 ล้อนะครับ เป็นรถดำ6 ล้อ อ๋อ พร้อมปฏิบัติงานได้ครับ อ๋อ จะไปเลี้ยวทางไหนครับนุ่น มาแล้วครับหกล้อ อยุธยา ซับแสงเดือน โอ้ สายแบกเต็มกล่องเลย โหด โอ้ โอ้ไปเมื่อกี้ครับวิ่งมาแป๊บเดียวครับ โอ้ชัยสุวรรณครับนุ่น อีกคันครับผม เดี๋ยว ไปชมที่เด็ดเมืองจันทร์หน่อยครับ คันใหญ่ครับคันใหญ่ อีซู ทรงคล้ายๆโรบอคอปครับมันนี่ เลกา โอ้หล่อ หล่อครับรอ มาด้วยกัน5 คัน5 คัน สายแบกสายแบก นี่ครับ ทีเด็ดเมืองจันทร์ครับพี่น้อง โอ้สุดยอดจริงๆ อันนี้เราอยู่ที่ฝั่งบ้านกลางของนะครับ โอ้ยลำพอกสีขอแล้วภูมิ อ่างเก็บน้ำโอ้ โอ้มาแล้ว เจ้ายักษ์เขียว โอ้ รอโอ้ ที่เด็ดเลยเครื่องนี้น่าจะ300โอ้แบกอัดเต็มกล่องเลยครับ โอ้ พี่เลิฟเกือบหลอก็มาครับ นี่ มาจัดที่เด็ดให้หน่อย โอ้ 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 จัด ดีครับพี่ ดีครับ เอ็ม 100ครับ
โอ้ ขอบคุณครับผม
อันนี้ชื่ออาหยัง
ครับผม ชื่อออดครับ
ออด โอ้ พี่ออด มาจากเมืองจันทร์ ครับผม โอ้ พี่ออด พี่ออด โอเค โอ้ แกสุดยอดเลย พี่ออด สายเขียว โอ้ นี่สาย 8ครับ สาย 8มาแล้ว ส.ทรัพย์รุ่งเรือง โอ้ ไปเททางไหนครับ มาจากหลายทีมงานครับผม โอ้ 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 เทอย่างไกลเลยครับ โอ้ โอ้ สาย 8ครับ สาย 8 สนามทุ่งนะครับ แดดเปรี้ยง โอ้ โหด โหด โหดจัดพี่น้อง โอ้ มาแล้วครับ เรือบรอ เสี่ยเกียรติหรือเปล่าครับ เสี่ยเกียรติ โอ้ ใส่แบกใส่แบก นี่ครับ ธนพลเจริญทรัพย์มาจากลำดวนครับพี่น้อง คันนี้ โอ้หล่อมาก เอาดำเลยครับ หล่อจริง โครงการอีกนานเลยครับเนี่ย สุดจัด สายแปดสายแปด โอ้ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ